ครับ
ของเราเรื่องอะไรยังไง
กามเทพออนไลน์ครับ
ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งเนาะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็สนุกมากครับ ผมว่าเป็นการทำงานที่สนุกแล้วก็อยากอยากไปถ่ายอะไรเงี้ย มันบทด้วยบทด้วยแล้วก็ด้วย
ใช่
ความที่เราเองก็สนิทกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เล่นมันก็สนุกดี
เริ่มถ่ายไปได้เยอะหรือยังคะ
อืมก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือตอนนี้บทยังมาไม่ครบนะคะ เราก็เอ่อถ่ายตามบทเนาะ แต่ว่าบทเท่าที่ได้รับก็สนุกมากๆค่ะ
อืมเจาะ
ถือว่าคุ้มค่ากับการแฟนๆที่รอคอยมาถึงสองปีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไม่ได้ร่วมงานกันมานานมากตั้งแต่จบดาวเคียงเดือนไป
ๆครับ
มีความกุ๊กกิ๊กกันยังไงบ้างคะในบท
จริงๆเราค่อนข้างที่จะเป็นแบบคู่กัดกัน จะได้เห็นการที่เราไล่เถียงกันเอ่อไล่แกล้งกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ่ายถ่ายไปบ้านหรือยัง
ถ่ายไปบ้างนะครับ ถ่ายไปนิดหน่อยแล้วเนาะ
ใช่
แต่
ก็ถ่ายตามบทที่มาครับ
แต่ก็ต้องมีกุ๊กกิ๊กกันด้วยใช่ไหมในเรื่อง
มีฮะมีมี
มีค่ะ แต่ว่าตอนนี้อาจจะแบบเป็นเริ่มต้นนะคะ
เป็นเริ่มต้นก็
ใช่ ก็จะต้องเป็นคู่กัดกันก่อนอะไรเงี้ย
ก็เถียงกันไปก่อนฮะ
มีแกล้งกันนอกบทไหมเอ่ย
โอ้โห
มี
เยอะมาก
มีแบบเตะหน้าแข้งกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสนุกดีค่ะ เพราะว่าอย่างเรื่องนี้เนี่ยก็จะแตกต่างจากเรื่องที่แล้วที่เราเคยร่วมงานกันมา เรื่องนี้มันก็จะมีทั้งแบบ comedy ด้วย มีแบบบู๊ของเคนด้วย เพราะเขาก็เป็นทนายอะไรเงี้ย เรื่องราวค่อนข้างจะแบบซับซ้อน
ใช่
อย่างตอนนี้ที่ไปถ่าย
เข้ากับคนต้อง
อย่างตอนนี้ที่ไปถ่ายยังเป็นฉากกัดๆกันอยู่แต่ว่านอกจอดูเห็นมีความ
ดูหวาน
ฮะ
กุ๊กกิ๊กอะไรกันน่าดูเลยหลายคนก็จับตา
กันมาก ยังไงคะ คือความจริงแล้วอ่ะตามตามบทมันไม่ใช่แบบว่าเราจะกัดกันอย่างเดียวนะคะ
มีพวกมีภาพอะไรอย่าง
มันมีแบบมันมี moment คำพูด คือด้วยตัวเขาเองเนี่ยเขาเป็นทนายอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบบางทีถึงเนื้อถึงตัวอะไรเงี้ยค่ะ
แต่หมายถึงว่า
กุ๊กกิ๊กกันนอก
นอกจอ
นอกจอเออ
จอ
อืม
คือเราก็แบบสนิทกันระดับหนึ่งค่ะ ก็เล่นได้ก็ถือว่าเป็นแบบเพื่อนผู้ชายที่สนิทเนาะ
อืม
มีข่าวว่าไปกินข้าวด้วยกันมาค่ะ
ค่ะ
ครับ ก็มีไปกินกันบ้างครับผมแบบ
ใช่
บางทีก็ไปนัดรวมเพื่อน
ไปกินข้าวกินข้าว
กินข้าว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 
กินกันบ้าง
ไปกันสองคนหรือไปกันแบบยังไงคะ
มีเพื่อนไปด้วยครับ
มีเพื่อนไปด้วยค่ะ
เพราะว่าเราเองก็เป็นเพื่อนที่มีรู้จักกันมานานฮะแล้วก็มีเพื่อนกลุ่มๆเดียวกันหลายคนมากๆอะไรเงี้ย
เออ
การเจอกันก็ปกติครับ
จริงๆเราไปไหนมันไปกินอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันบ่อยไหมคะไปกินข้าวอย่างเงี้ยด้วยกันบ่อยไหม
กินข้าวครับ
ตามโอกาสมากกว่าค่ะ
เออ
อืม
อย่างล่าสุดเนี่ยก็คือไปไปไหว้ผู้ใหญ่รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ พอเสร็จงานก็ไปกินข้าวกัน
อืม
เจอกันตามปกติ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างวันตอนนี้ช่วงเจ็ดวันเลยต่างคนก็ต่างทำงาน มีโอกาสเจอกันก็แค่แบบตอนเข้ากองอะไรเงี้ย
อืม
ว่าเคนก็ไปนาคีแบบยาวตาลก็อยู่แบบตะวันยอแสงสระบุรีอะไรเงี้ยค่ะ
รัว
ก็มีข่าวว่าแบบเหมือนจะนัดกันใส่เสื้อคู่กันไปเจอกันอะไรแบบนี้
เออมีเสื้อคู่ด้วยอะไรอย่าง
ๆ
ด้วย
เงี้ย
อ๋อ เสื้อจากเกาหลีใช่ไหมฮะ
อ๋อเสื้อเสื้อจากเกาหลี
เออมัน
ก็มันเป็นเสื้อที่เราไปเราไปเที่ยวเกาหลีค่ะ ก็ไปเที่ยวกับกับกับผู้ใหญ่เนี่ยแหละค่ะ
ใช่
แล้วก็พอดีว่าเดินไปเที่ยวกันก็เจอเสื้อสวยอะไรเงี้ย ก็อยากได้ค่ะ
อืม
ตั้งใจเหมือนกันเลยใช่ไหมใช่ไหมคะ
คนใส่เสื้อคู่กัน
ครับ
อือฮึ
ฮะ
ซื้อมาเหมือนกันเป๊ะเลย
ตั้งใจ
ซื้อให้กันหรือว่าตั้งใจซื้อพร้อมกันเลย
ซื้อ ซื้อพร้อมกันครับซื้อพร้อมกัน
ซื้อพร้อมกันเพราะว่าแบบชอบเหมือนกันแล้วแบบนอกเหนือจากนั้นมันก็ไม่มีลายอันไหนที่แบบ
ไม่คือคือลายนี้มัน มันสวยที่สุดในร้านแล้วก็ใหม่ที่สุดในร้าน
ใหม่เออสวยที่สุดแล้วก็ใหม่ที่สุด
แต่คนจะมองว่าคนใส่เสื้อคู่มันต้องเป็น
อืม
มันดูจิ้นกัน
คู่รักนะ ไม่ก็ครอบครัวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอ้โห
เนี่ยก็เป็นคู่จิ้นกันก็ได้ไงนะ
ก็ อื ม
เป็นคู่จิ้นใจแฟน
ใช่
ครับ
ค่ะ ตอนนี้เป็นเพื่อนกันค่ะ
ก็เป็นเพื่อนกันก่อน
ดูเกรงๆนะคะในการสัมภาษณ์
เพราะว่าเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว
ไม่เคยสัมภาษณ์คู่กันนะ
<laughs>
ในอนาคตมีโอกาสจะพัฒนาไหมครับ
ผมก็ ก็เป็นเป็นเพื่อนๆทำงานแบบนี้ก็ก็โอเคฮะก็เป็นแบบนี้
เป็นเพื่อนกัน ใช่เพราะว่าอยู่กลุ่มในอยู่กลุ่มเดียวกันมาตั้งนานแล้วค่ะ เพราะว่ารู้จักกันมาตั้งนานแล้ว เพียงแต่ว่าช่วงนี้มีคนจับตามอง เพราะว่าเรากลับมาแบบถ่ายรูปด้วยกันเยอะขึ้น
อืม
มาเจอกันเยอะขึ้นอะไรอย่างงี้มากกว่า
ครับ
ไผ่มีถามถึงข่าวนี้ไหมคะ
ไม่ถามค่ะ คนถามเยอะมาก แต่ว่าตัวเขาเองก็ไม่มีไม่มีถามอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้มานานแล้วค่ะ หลายๆ คนอาจจะแบบไม่ค่อยเห็นรูปคู่เรา แต่ว่าเราเพิ่งกลับมาทำงานร่วมกันอย่างนี้มาก
แสดงว่าเขาไว้ใจเราหรือว่าอะไร
อืมมันตามว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเราก็ไม่เคยแบบก้าวก่ายเรื่องงานของกันและกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เคนมีหวั่นว่า
ครับ
คนสนิทของเขาจะเข้าใจผิดอะไร
<laughs>
เอ่อก็ ไม่ฮะเพราะว่าก็ก็ไม่เคยก็ไม่เคยเห็นได้แบบมายุ่งในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ว่าของเราล่ะคะ
ใช่
มีไหมสาวๆ
ของเราไม่มีเลยครับ
เออ
<laughs> ยังไม่มีใคร
ไม่มีคนหรือว่าไม่มีคนเข้าใจอ๋อ
ไม่มีใครฮะ
<laughs>